ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะฮะ อยู่กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ ก็จะทำโปเกมอนนะครับเทพ 6 ดาวกันนะฮะ ก็สำหรับสายฟรีก็เก็บได้ประมาณนี้แหละนะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดติดตามช่องนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็นะครับ นี่ก็บันทึกไว้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของโปเกมอน2ตัวนี้ จริงๆอ่ะผมก็อยากได้โซกาเลโอนะ แต่ว่าผมอ่ะติดว่าผมเล่นลูนาร่าอยู่นะ ตอนนี้ลูนาร่าผมอ่ะ กี่ดาวแล้ววะ ลูนาร่าผมอ่ะตอนนี้5ดาวนะครับ ก็จะทำ6ดาว มันใช้แค่ตัวเดียวด้วยนะฮะ เนี่ยตัวอื่นๆอ่ะเขา6ดาวกันหมดเลยเห็นปะ เนี่ยก็มีแค่ลูนาร่ากับเซอร์เนอาร์ต2ตัวเท่านั้นอ่ะที่ยังไม่ทะลุ6ดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคก็จัดสักหน่อยนึงนะครับ ใช้1ตัวเองนะฮะ โอเคเรามาสุ่มกันซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มเสร็จปุ๊บผมก็จะมาตีบวกโปเกมอนในคลังกันด้วยนะครับ ตีบวกโปเกมอนในคลังกันด้วย อันไหนพอจะทำได้อัปเกรดได้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็รับไอเทมมันก่อนนี่ครับ Legendary นะ ใครที่ยังมีไม่ครบเนี่ย Legendary ตรงนี้ช่วยได้นะครับ อันไหนที่ เป็นส่วนที่มันให้ไอ้นั่นกับเราอ่ะเราก็รับไป ผมรับหมดอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวภารกิจอ่ะค่อยมาเล่นนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมาก อ่ะก่อนอื่นเลยก็บ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกัน ผมเองผมก็มีเพชรอยู่ 38,000ป่ะ ผมก็จะสุ่มสักจริงๆมันสุ่มได้2รอบเลยนะ จริงๆมันสุ่มได้2รอบเลย อ่ะไป รับทั้งหมดนะฮะ อันนี้มันเป็น auto quest นะครับ ผมขอรับก่อนเพราะว่า เหมือนมันจะมีเพชรมีอะไรแจกอยู่นะครับ มันก็จะไปช่วยเรา ให้มันถึง 40,000 ได้ <laughs> โอเคไหม เรียบร้อยนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า นะครับ มาแล้ว โอเคสำเร็จ quest เรียบร้อยนะฮะ ไปสุ่มเทพกันนะครับผม อ่ะก็ผมจะสุ่ม10ครั้งแล้วกันนะครับ มันจะใช้ประมาณ 20,000 ซึ่งผมเองอ่ะผมอาจจะออกก่อนก็ได้นะณตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ4ชั่วโมงนะครับ มันจะรีตู้แต่ว่า ก่อนที่มันจะรีตู้เนี่ยผมขอเถอะนะครับ เอามาเข้าทีมผมหน่อย <laughs> อ่ะไปนะครับ10ครั้ง จัดมาเลย จัดมาจัดมา โอ้ได้เอเลคิด อ่ะ10ครั้งแรกนะครับ ก็ทุกๆการสุ่ม10ครั้งเราจะมีโปเกมอนมา1ตัวนะ S ระดับ S ได้ Legendary 2ด้วย แล้วกล่องอีก2นะ กล่องมันจะเป็นชิปของมันเองนะฮะ กับโซคาเรโอ เดี๋ยวผมพิจารณาอีกทีนึงว่าผมจะเก็บเอาไว้ทำ ดาวเลยดีไหมนะครับ อ่ะ10ครั้งที่1นะครับ ผ่านมาแล้ว10ครั้ง ครั้งที่2ตัวอะไรวะ อ๋อแก ได้กล่องมาอีก2ด้วยนะฮะ ต่อไปครับครั้งที่3โลที่3แล้วกันรอบ3นะ ไปถ้าออก7รอบนี่คือเราไม่ต้องเสียเพชรถึง 20,000 นะสบายเลย อ่ะได้ ไรโน่ อ่ะ3รอบแล้วนะครับ โอ้ได้กล่องถึง4กล่องเลยครับรอบนี้ค่อนข้างดีนะโอ้โหแจ่มจริงๆอ่ะต่อไปครับรอบที่4กันนะฮะผมก็ไม่ได้สุ่มกาชามาเป็นเดือนแล้ว เก็บเพชรมากว่าจะครบ 40,000 เกียราดอสนะฮะผม ใช่หรือไม่เย้ ในกล่องหนึ่งครับ4รอบผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับรอบที่5เราไปสุ่มกันต่อกันเลย5รอบจัดมา ได้ใครวะเนี่ยจูไคลีจีไอ กล่องหนึ่งนะครับ5รอบผ่านไปแล้ว ต่อมาครับรอบที่6กันดีกว่านะฮะ รอบที่6รอบที่6ได้นูเมกอนตัวเล็กมา6รอบผ่านไปนะ ได้กล่องมาอีก2ต่อมารอบที่7เนี่ยเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะออกการันตีเทพเลยไหมนะฮะถ้าออกนี่คือผมประหยัดเพชรเลยนะ พื้นที่ไม่เพียงพอเนี่ยผมก็จับ ย่อยเลยไหม จับย่อยไปเลย ได้หินโซมานะครับ เอาแค่นี้ก่อน สุ่มต่อดีกว่ามา ทันเดอร์นะครับโอ้ไม่ออกนะเสียดาย อ่ะโอเคไม่ออกรอบ7นะแต่คิดว่าน่าจะออกรอบนี้แหละรอบนี้เป็นรอบการันตีนะครับโอเคก็ใช้เพชรไป24โอ้มันจะเหลือแค่ 19,000 ไปปลายว่ะ ก็สุ่มรอบ2ไม่ได้ว่ะ ได้แค่รอบเดียวได้แค่ 10ได้แค่8ครั้งนะฮะ เฮ้ยไม่ออก ไอ้ยางานงอกเลยโอ้โหหลุดการันตีครับโอ้โห เปลืองเพชรอีกแล้ว โอ้โห8รอบไม่ออกฮะ นับผิดปะวะเนี่ย ไม่ผิดดิแม่งออกรอบ9ชัวร์เลยโอ้โหแม่งออกรอบ9โอ้โห อ่ะโอเค โอ้โหดูครับอ่ะได้ลูนาร่ามานะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู การตีบวกกันนิดนึงนะฮะแน่นอนนะครับเราตีบวกลูนาร่า6ดาวอยู่แล้วนะฮะ จัดไปลูนาร่าจ๋า นิสัยไม่ต้องดูครับว่าใช้อยู่ดีอยู่แล้ว จัดมาครับลูนาร่า6ดาวได้พลังเพิ่มมา 4,000 5,000 พอจะทำ7ดาวเนี่ยจะต้องใช้ถึง2ตัวด้วยกันแต่ว่าผมก็มีเศษของมันอยู่นะฮะ มันมีเศษของมันส่วน ชาร์จธรรมดาเนี่ยเราสามารถแปลงเป็น Legendary ได้หมดนะฮะตอนนี้ Legendary ผมมีอยู่59นะครับก็ยังขาดประมาณ21ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะทำเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ยากหรอกก็แค่ไปเปิดกระเป๋านะฮะ เปิดกระเป๋า แล้วก็ดูว่ากล่องแดงเรามีตัวอะไรบ้างเงี้ยก็มีนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยเราก็เล่นเป็นตัวที่เราเล่นของเราอยู่แล้วนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะเล่นโซกาเลโอผมก็รูดโซกาเลโอมา ไอ้ลูนันล่าพูดผิด อันนี้นะครับรูดเป็นมากิน่าดีกว่า ส่วน 33เนี่ยน่าจะเป็นมาชาโดป่ะอันนี้กำลังคิดหนักเลยว่าจะใช้มาชาโดหรือซีการ์ดเราไปพิจารณาทีมของเรากันหน่อยนึงนะฮะซึ่งทีมของผมเองเนี่ยก็จะมีซีการ์ด ตอนนี้ซีการ์ด8ดาวแล้วนะสายฟรีนะครับผมจะทำ9ดาวแล้วแต่ไม่ใช้2ตัวนะฮะ ฮัตซัมนี่12ดาวแล้วนะครับทำ mega เรียบร้อยนกวายเนี่ยจัดไปแล้ว7ดาวนะจะทำ8ดาวก็ใช้2ตัวนะครับก็มีฉาดของมัน20นะฮะแล้วก็มีเดนารี่ช่วยไว้ขาย1เศษก็ทำได้แต่ว่าต้องขาย1ตัว ส่วนมาชาโดเนี่ย6ดาวนะครับใช้2ตัวง่ายเลย6ดาว up เนี่ยต้องใช้2ตัวส่วน5ดาวยังใช้1ตัวอยู่ซึ่งเซนอาร์ตผมก็มีเศษอยู่ประมาณ27นะฮะพวกนี้ อ่ะก็คร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะครับตัวละครผมก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ที่เหลือก็ไล่ทำภารกิจ quest ต่างๆกันตาม step ของเรากันนะครับผมตรงนี้ อ่ะก็ลองดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรเนี่ยเอาไว้ เล่นในส่วนของกาชารอบหน้าแล้วกันนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ ไม่เยอะนะครับเหลือนิดเดียวเองนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะสุ่มต่อรอบถัดไปได้นะครับ ก็ได้จาก 5 เป็น 6 ดาวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับเห็นปะ มี 8 มี 12 มี 7 แล้วก็ 6665 มีเจ้ากวางยังเหลือ 5 ดาวอยู่ พลังรวมตอนนี้ก็ประมาณ 760,000 นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ